สวัสดีครับชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนวันนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ที่ผมสอนแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะมาสอนโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งว่า 2 คลิปที่แล้วผมสอน Illustrator ไปนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม After Effects ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการสร้างเอฟเฟกต์ของ วิดีโอนะครับ เมื่อเพื่อนๆใช้เป็นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่สร้างเอฟเฟกต์วิดีโอต่างๆ ที่เราเห็นตามทีวีหรือว่าเห็นตามคลิปที่เขาสร้างไว้นะครับ ซึ่งผมก็จะสอนในส่วนง่ายๆก่อนนะครับ เราค่อยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมจะสอนเกี่ยวกับตัวอักษรให้หลากหลายก่อนนะครับ อันนั้นผมจะสอนแบบนี้นะครับ ซึ่งให้เพื่อนดูนะครับ ผมจะสอนให้มันเป็นแบบว่ามีซูมเข้ามาแล้วก็มีแสงปาดนะมีแสงปาด เราจะสังเกตว่ามีแสงปาดนะครับ นี่ก็อันนี้ไม่ยากนะครับนี่ง่ายๆ ก่อนอื่นอันดับแรกนะครับ ให้เราสร้าง นะครับ อันดับแรกให้เราสร้างก่อนเลยนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ สร้างคอมขึ้นมาก่อนหนึ่งผมอันนี้คนอันสองนะครับ จากนั้นไปที่ตัวอักษรให้คลิกนะครับ พิมพ์ชื่อตัวอักษรไปนะครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นแล้วกันนะครับ นะครับ แล้วผมขอเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เปลี่ยนสี พิมพ์ไปนะครับ เปลี่ยนสีให้ แล้วก็ให้เราครอบตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีเราต้องการสีไหนครับ ในที่นี้ผมขอเป็นสีออกฟ้าๆแล้วกันนะครับ ผมลืมครอบนะครับ ต้องครอบก่อนนะครับ ครอบให้มันเป็นทำนะนี่ครับ จากนั้นถ้าต้องการปรับเนี่ยตัวอักษรเนี่ยปรับฟอนต์นะครับ ปรับฟอนต์ปรับ ลักษณะนะครับ แล้วก็ปรับขนาดตัวนี้ พอเราเอาเมาส์มาคลิกมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราสามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะครับตรงนี้ นะครับ จากนั้นให้มาเลือกนี่เราก็ติ๊ก หรือว่าเราง่ายๆ เรามาเลือกที่ Selection Tool เรามาติ๊กตัวนี้มันติ๊กทีนึงมันก็จะเป็นนี่ครับ มันยิงจุดให้เราดึงขึ้นก็ได้ นี่ง่ายๆนะครับ มาดึงกว้างออกไปอีกก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็ง่ายครับให้เพื่อนเรียนรู้เอาเองตรงในส่วนตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากตรงเท่าไหร่ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ Effect Control นะครับ Effect ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า CC ส่วน Effect พวกนี้เราต้องจำนะครับ CC นะครับ Light Swap นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ นะครับมันจะเป็นแสงนะครับ เป็นแสงขาวๆ นี่มันก็จะมาตรงหน้า Effect Control ซึ่งให้เราปรับว่า เราปรับขนาดปรับลักษณะนะครับ นี่ผมก็จะปรับนะครับ ซึ่งว่าการปรับของเราเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็เริ่มจะขาวขึ้นนะครับ จะขาวขึ้น นะครับ อันนี้เราก็เริ่มจะเห็นแล้วว่า เห็นไหมครับพอมันปาดเราก็เริ่มแต่ว่าเราอยากจะให้มันแบบว่าดูแบบมีมิติมากกว่านี้ผมก็จะใส่เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งไปนะครับ โค้ดนะครับ GLOW นะครับ แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะครับ ใส่เข้าไป รู้สึกเบลอๆนิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลื่อนเมื่อกี้ปุ่มที่เลื่อนมันหายไปไหนนะครับมันไม่ได้หายไปไหนนะครับพอดีเราต้องไปกดที่นี่แล้วติ๊กตรงไหนก็ได้เนี่ยปุ่มเลื่อนมันก็จะมาเราจะเห็นปุ่มเลื่อนนะครับ เห็นไหมครับ ในเมื่อคำสั่งนี้แล้วต่อไปผมจะทำให้มันขยับเขยื้อนไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้นะครับ ผมก็นะครับ มาติ๊กที่ center 1ทีติ๊กที่ช่องนี้เพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้นจากนั้นผมก็เลื่อนเมาส์มาที่10เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนอีกนะครับ แล้วก็เลื่อนเอาหาย แล้วก็เลื่อนไปอย่างนี้ เลื่อนไปเรื่อยนะครับเลื่อนไปเรื่อย นะครับก็เลื่อนให้สุดตัวนี้นะครับเมื่อผมสุดตัวนี้แล้วแต่ว่าอันนี้ไม่สุดผมก็ดึงตัวนี้ครับดึงตัวนี้มานะครับแล้วมาติ๊กขวาตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้เราคลิกที่นี่อันสุดท้ายมันก็จะดึงให้สุดตรงนี้เอง นะครับจากนั้นเราลองกดดูสิ จะเห็นว่ามันเริ่มนะครับ มันวิ่งเห็นไหมครับ คราวนี้เมื่อกี้เราเห็นว่า ตัวเนี้ยมันมีซูมเข้าซูมออกใช่ไหมครับ มันมีซูมเข้ามานะครับคราวนี้เราจะทำซูมบ้างนะครับ การทำซูมก็ติ๊กที่นี่ครับ ติ๊กที่ตัวอักษร layer ตัวอักษรเราแล้วก็กด S ตัว S นะครับ คือขึ้น S มันจะขึ้นคำว่า scale ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะทำการซูมเนี่ย ให้เราคลิกที่นี่ทีหนึ่งเหมือนกันครับคลิกที่นี่ทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเอาเราขนาดนี้ก็ได้นะครับเราก็ดันดึงตัวนี้ไปข้างหลังสุดนะครับ แล้วก็มาที่ช่องนี้ใส่คำว่า0เพื่อให้มันหายไปก็ได้นี่ครับ สังเกตครับ นะครับเห็นไหมครับเริ่มมาแล้วแต่ว่าจะสังเกตว่ามันไม่ได้มาตรงกลางมันจะมาข้างๆอันนี้ คือปุ่มมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับดังนั้นเราจะทำให้ปุ่มมันอยู่ตรงกลางตรงให้มาคลิกเครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือเพ้นท์นะครับ แล้วก็ติ๊ก ครับนี่อีกทีหนึ่งนะครับดึง มานะครับ ถ้าเกิดว่าเราดึงมาไว้ตรงกลางนะครับมันจะอยู่ตรงกลางถ้าเกิดว่าเราไม่คลิกเครื่องมือตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะไม่ขยับนะครับลองดูครับ นะครับมันจะไม่ขยับเลยครับไอ้ตัวนี้ดังนั้นเราต้องคลิกเครื่องมือตัวนี้ก่อน พอมาคลิกตัวนี้ตัวนี้จะขยับนะไว้ตรงกลางมาลองดูนะครับ สังเกตไหมครับมันจะมาตรงกลางทันที นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของการใช้โปรแกรม After Effects ที่ผมมาสอนผมจะสอนเกี่ยวกับตัวหนังสือไปก่อนแล้วค่อยมาสอนเกี่ยวกับภาพนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ผู้ติดตามบล็อกของผมนะครับไปเข้าไปในติดตามบล็อกของผมได้ซึ่งผมจะพิมพ์ไว้ในหลัง YouTube นะครับขอบคุณมากครับ